ส่วนตัวพี่เลือกเรียน BAScii ของจุฬาเพราะว่ารู้สึกท้าทายแล้วก็แปลกใหม่ มันท้าทายเพราะว่าทั้งชีวิตพี่ไม่เคยเรียนภาคอินเตอร์เลย เรียนแต่ภาคไทยมาโดยตลอด แต่พี่รู้สึกว่าในอนาคตอะภาษาอังกฤษมันก็สำคัญ แน่นอนว่า Portfolio และ Interview เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่า weight อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย มันสามารถพลิกได้เลยว่าจะติดหรือว่าไม่ติดค่ะสำหรับกิจกรรม Bootcamp ออนไลน์ปลุกไฟไปด้วยกัน เป็นกิจกรรมที่พี่สร้อยพี่สอนจัดขึ้นมา ภายในงานก็จะมีรุ่นพี่ที่ติดคณะอินเตอร์ในปีก่อนๆมาให้คำแนะนำแล้วก็กำลังใจ บรรยากาศภายในงานที่พี่เห็นอะดีมาก แล้วก็ทุกคนพูดดี พี่น้ำตาคลอเลยอะพี่เขาจะไม่มีการมาจัดว่าทำแบบนั้นไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ไม่มีเลยค่ะ พี่เขาจะช่วย support เราเต็มที่นะคะ นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลาพิเศษที่พี่ๆเขาให้กำลังใจพี่ ไม่ว่าจะเป็นก่อนสอบสัมภาษณ์หรือว่าก่อนประกาศผล หนูก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่อยู่เคียงข้างหนูตั้งแต่ตอนที่หนูยังไม่รู้อะไรเลย จนมาถึงตอนประกาศผล ถ้าไม่มีพี่ๆหนูอาจจะมาไม่ถึงจุดนี้ด้วยซ้ำ ขอบคุณที่ทำให้หนูกล้าแล้วก็มั่นใจในตัวเองยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวบุญสุตาแซ่โกยชื่อเล่นถุงทองนะ จบจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คณะอินเตอร์ที่พี่ติดนะคะ ก็จะมี BAScii จุฬาแล้วก็ บี บี เอ ธรรมศาสตร์ค่ะ ส่วนตัวพี่เลือกเรียน BAScii ของจุฬาเพราะว่ารู้สึกท้าทายแล้วก็แปลกใหม่ มันท้าทายเพราะว่าทั้งชีวิตพี่ไม่เคยเรียนภาคอินเตอร์เลย เรียนแต่ภาคไทยมาโดยตลอด แต่พี่รู้สึกว่าในอนาคตอะภาษาอังกฤษมันก็สำคัญ พี่จึงเลือกหนึ่งในวิธีที่ทำให้เก่งภาษาอังกฤษได้ก็คือเข้าอินเตอร์ไปเลย แล้วก็ด้วยความที่พี่เนี่ยสนใจสายผู้ประกอบการมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าช่วยผู้ปกครองทำงาน ถ้าสมมุติได้เข้าไปเรียนในสายบริหารจริงๆอะอยากลงตัวฟรีเป็นวิศวะไม่ก็เกี่ยวกับพวกดิจิตอลคอมอะไรประมาณนี้ พี่ก็ไล่ดูก็อุ๊ยมีเรียนทั้ง Entrepreneur แล้วก็ดิจิทัลในคณะเดียวกัน พี่ก็สามารถเอาตัวฟรีเนี่ยไปลงอย่างอื่นได้ อีกทั้งยังเป็นการเตรียมตัวพร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พี่ก็เลยรู้สึกว่าคณะนี้แหละเป็นคณะที่ใช่สำหรับพี่ สำหรับคะแนนที่ใช้ยื่น BAScii นะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนแรกวิชาภาษาอังกฤษ เช่น แซท Verbal ซี ยู เทค ไอเอลส์ หรือว่า TOEFL นะคะ ที่สามารถยื่นได้ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เช่น แซท Math หรือว่า ซี ยู แอท นะคะ ที่ยื่นได้ ส่วนตัวพี่เนี่ยเลือกเป็น แซท ทั้งคู่เลยค่ะ โดย แซท Verbal จะต้องได้ขั้นต่ำ ห้าร้อย ถึงจะสามารถยื่นได้ แล้วก็ แซท Math จะต้องได้ขั้นต่ำ หกร้อยสี่สิบ ค่ะ ถึงจะสามารถยื่นได้ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยทุกคนอย่าลืมดูช่วงเวลาสอบให้ดีๆนะคะ เพราะว่าผลการสอบจะต้องอายุไม่เกิน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่สอบถึงจะสามารถยื่นได้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยมีคะแนนส่วนใดส่วนหนึ่ง ทั้งภาษาอังกฤษหรือว่าคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด เขาจะมี specified requirement ให้นะคะ ซึ่งก็คือคะแนน แซท เนี่ยรวมกันทั้งสองวิชาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย คะแนน หรือว่ามี overall จี อี ดี ได้ขั้นต่ำ เจ็ดร้อย คะแนนขึ้นไปค่ะ นอกจากคะแนนสอบทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์แล้วนะคะ แน่นอนว่า Portfolio และ Interview เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่า weight อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย มันสามารถพลิกได้เลยว่าจะติดหรือว่าไม่ติดค่ะ พี่มาเจอพี่สร้อยพี่สอนได้จากการ search ข้อมูลใน Google ค่ะ เพราะว่ากว่าพี่จะเลือกเรียนคณะนี้ได้เนี่ย มันก็จวนเจียนเวลานิดนึง พี่ยังไม่รู้ถึงรายละเอียดการทำ Portfolio Pitching Innovation Idea ตลอดจนวิธีการสอบสัมภาษณ์ของคณะอินเตอร์ พี่ก็ได้ ไอ จี เข้ามาแล้วก็ทักไปทางไลน์ค่ะ ก็คุยรายละเอียดต่างๆ จนสุดท้ายพี่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่าไม่เพียงแต่ความใจดี การแนะนำหรือว่ารายละเอียดประสบการณ์ของพี่ที่นั่นเนี่ยยังรวมไปถึงการให้กำลังใจหรือว่าวิธีการพูดต่างๆ พี่เขาคอยอยู่ข้างๆตลอดช่วยเหลือตลอด แล้วก็รับรู้ได้ถึงความใจดีผ่านตัวอักษรเลยค่ะ เริ่มกันที่ส่วนของ Portfolio นะคะ ในส่วนนี้พี่ๆก็จะแนะนำกิจกรรมต่างๆให้เราใส่ลงไปค่ะ บางอย่างที่เราคิดว่าใส่ไม่ได้ หรือว่าลังเล อย่างเช่นเนื้อหาในโรงเรียนเนี่ยจะใส่ลงไปได้หรอ ความจริงก็คือใส่ได้นะคะ พี่ๆเขาก็จะช่วย guideline อย่างเต็มที่เลยค่ะ มันมีคืนนึงที่พี่ค่อนข้างเครียดกับผลงานใน Portfolio พี่นะคะ พี่สร้อยก็คือสายตรงมาหาพี่เลย แล้วก็พูดถึงเนื้อหา ผลปรากฏว่ามันก็ค่อนข้างตรงกับของพี่ค่ะ แล้วพี่ก็ได้ใส่ผลงานเหล่านั้นลงไป กลายเป็นว่าพี่ก็ได้ผลงาน Portfolio ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้มาหนึ่งชิ้นเลยค่ะ ในส่วนของ Innovation Idea นะคะ เราสามารถคิดได้อย่างอิสระเลยค่ะ พี่เขาจะไม่มีการมา judge ว่าทำแบบนั้นไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ไม่มีเลยค่ะ พี่เขาจะช่วย support เราเต็มที่นะคะ และในส่วนตัวของพี่เนี่ย พี่แนะนำว่าทำเป็นสิ่งที่เราสนใจ ชื่นชอบ พี่ๆเขาก็จะช่วยเกลาคำอีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่เริ่มจากเป้าหมายที่ว่าพี่ชื่นชอบสายบริหารค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นม สี่ เนาะ เพิ่งเป็นมปลายครั้งแรก แล้วก็ของพี่เนี่ยจังยุคโควิด ทำให้พี่แข่งขันไปเพียงแค่สองรายการเท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นการแข่งขันออนไลน์ด้วย ซึ่งก็คือแข่งขันภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ ส่วนม ห้า เนี่ยพี่เริ่มคุ้นชินกับมปลายละ แล้วก็โควิดเริ่มเบาลง พี่ได้กลับไปโรงเรียน พี่อยากก้าวข้ามผ่าน comfort zone ของตัวเอง ก็เลยผันตัวจาก introvert ไปทำกิจกรรมของโรงเรียนมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสภานักเรียน กีฬาสี หรือว่าแคมป์ต่างๆ พี่ก็คือเข้าร่วมเยอะมาก ช่วงปิดเทอมใหญ่ม ห้า เนี่ย พี่ก็มานั่งไล่ดูแล้วว่าผลงานของพี่เนี่ยตรงกับ portfolio ที่ทางมหาลัยต้องการหรือเปล่า ถ้ายังสามารถเพิ่มอะไรได้หรือไม่ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตัวว่าอยากเรียนคณะไหนนะคะ พี่แนะนำให้ทำกิจกรรมกว้างๆไปก่อนค่ะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราสนใจในตอนนั้นก็ได้ บางทีอาจจะนำไปสู่คณะที่ใช่ก็ได้นะคะ ก่อนเรียนก็ nervous พอสมควรค่ะ เพราะว่าเป็นคนตื่นเต้นง่ายแล้วก็ขี้กังวลอยู่แล้ว ก็มีคำถามในหัวเต็มไปหมดเลยค่ะว่า พี่ๆจะดุไหม บรรยากาศการเรียนเป็นยังไง แล้วจะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่า สำเนียงเราจะแปลกไหม นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดค่ะ แต่พอลองเรียนจริงๆแล้วเนี่ย คนละอย่างกับสิ่งที่คิดเลยค่ะ พี่ๆใจดี เพื่อนๆน่ารัก บรรยากาศการเรียนเป็นกันเอง ผ่อนคลาย แต่ก็มีจริงจังบ้างเป็นบางช่วงค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการพูดคุยตัวต่อตัวเพื่อรับ feedback ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ รวมถึงพี่ๆยังให้กำลังใจแล้วก็คำแนะนำสำหรับต่อยอดในอนาคต เป็นสิ่งที่พี่ชอบในจุดๆนี้มากๆเลยค่ะสำหรับพัฒนาการในการสัมภาษณ์นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพูดคล่องขึ้นแล้วก็มั่นใจ กล้าที่จะตอบมากยิ่งขึ้นค่ะ รู้สึกว่าผิดถูกก็ไม่เป็นไร ค่อยๆแก้ไขไปมันพัฒนากันได้ แล้วก็เทคนิคที่ใช้นะคะ แรกๆก็คือจดบทลงในกระดาษหรือว่า iPad แล้วก็ท่องๆ แล้วก็พูดตั้งกล้องกับตัวเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมีคลังคำศัพท์ในหัวมากขึ้น จนไม่ต้องจดกระดาษแล้วก็สามารถพูดได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนคอร์ส Interview จบแล้วมันก็จะมี Mock Interview ให้เราเลือกวันและเวลาที่สะดวกนะทุกคน ซึ่งพี่จำได้เลยว่าวันนั้นพี่ตื่นเต้นมาก มาตั้งเซตกล้องอย่างเงี้ยประมาณ สามสิบ นาทีก่อนเริ่มจริง ตื่นเต้นแค่ไหนอะคิดดู ตอนพูดจริงเนี่ยก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ มีทั้งโลกตะกุกตะกัก ตอบช้า ตอบไม่ตรงประเด็นบ้าง แต่พี่ว่ามันดีนะ เพราะว่าทำให้พี่เนี่ยรู้ตัวว่าโอเค พี่ยังไม่พร้อม พี่ต้องไปปรับลดจุดนั่นจุดนี่ ก็นอกจากนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่จะต้องตอบคำถามให้ไว ตอบให้ตรงประเด็น แล้วก็จะต้องพยายามคิดคำอธิบายเพิ่มเติมจากคำตอบที่เราตอบไปอีกนิดนึงค่ะ สำหรับกิจกรรม Bootcamp ออนไลน์ปลุกไฟไปด้วยกัน เป็นกิจกรรมที่พี่สร้อยพี่สอนจัดขึ้นมา ภายในงานก็จะมีรุ่นพี่ที่ติดคณะอินเตอร์ในปีก่อนๆมาให้คำแนะนำแล้วก็กำลังใจ ซึ่งวิธีที่พี่เลือกเข้าร่วมเนี่ยเป็นช่องทางออนไลน์ ถึงแม้ว่าพี่จะเลือกช่องทางออนไลน์ใช่ไหม บรรยากาศภายในงานที่พี่เห็นอะดีมาก แล้วก็ทุกคนพูดดี จนพี่รู้สึกว่าพี่อินแล้วก็เหมือนตัวเองไปอยู่หน้างานเลย สำหรับช่วงที่พี่ชอบที่สุดในงานนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พี่สร้อยพี่สอนให้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ฟังพี่เขาพูดพอฟังจบอะพี่น้ำตาคลอเลยอะเพราะว่ามหกมันเป็นช่วงเวลาที่หนักมากๆสำหรับตัวพี่แล้วก็เหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆอะเพราะฉะนั้นทุกคนสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ หลังจากที่เราทราบผลว่าเราผ่านเข้ารอบสอบสัมภาษณ์เนี่ยส่วนตัวพี่ก็คือมีหลายความรู้สึกถาโถมเข้ามาเลยทั้งกดดันดีใจตื้นตันตื่นเต้นเยอะแยะเต็มไปหมดวิธีที่พี่เลือกใช้กับตัวเองเนี่ยก็คือคุยกับตัวเองเยอะๆบอกกับตัวเองว่าโอเคเรายังมีเวลาให้ฝึกซ้อมอีกสามวันสองวันหนึ่งวันแต่ไม่ใช่ว่าพี่จะไม่ฝึกซ้อมหรือว่าไม่หยิบบทออกมาท่องนะทุกคนก็คือพี่ยังทำเหมือนเดิมทุกช่วงเวลาที่ว่างก่อนนอนหรือว่าหลังทานข้าวอะไรแบบนี้จนวันสุดท้ายก็คือวันที่พี่ได้ไปสอบสัมภาษณ์จริงๆใช่ไหมพี่ก็จะนั่งฟังเพลงที่พี่ชอบระหว่างทางนั่งรถไปที่สอบสัมภาษณ์เพื่อเป็นการปลุกใจนอกจากนี้พี่ก็ยัง manifest ว่าตัวเองทำได้ออกจากห้องสอบสัมภาษณ์จะไม่มีคำว่าเสียใจภายหลัง ถัดมาวิธีจัดการกับตัวเองหลังจากสอบเสร็จพี่ก็จะพยายามทำใจให้สบายค่ะ manifest รอดูผลแล้วก็พี่ก็จะหาอะไรอร่อยกินคุยกับครอบครัวคุยกับเพื่อนเล่นแล้วก็ถ้าสมมุติใครมีสอบสัมภาษณ์ต่อที่อื่นเนี่ยก็ให้โฟกัสกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงดีกว่าค่ะเพราะว่าเราสามารถแก้ไขแล้วก็จัดการกับมันได้ สำหรับทริคการสอบสัมภาษณ์พี่ก็เลือกใช้วิธีพูดกับตัวเองเหมือนเดิมก็คือใจเย็นๆ อย่าหลบ มีสมาธิ ตั้งใจฟังคำถามที่เขาถาม วันนั้นพี่ค่อนข้างตื่นเช้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันประกาศผล ใจนึงก็อยากให้ถึงเวลานั้นไวๆ อีกใจนึงก็อุ๊ย ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่พอถึงช่วงเวลาที่ประกาศผลจริงๆเนี่ยประมาณ สิบโมงช่วงสายๆ พี่ก็แบบอุ๊ย เราทำได้เหรอ เป็นเราเหรอที่ถูกเลือกให้สมหวังอะไรแบบนี้ ก็ทั้งตื่นเต้นมือไม้สั่นเต็มไปหมด แต่ว่าก็รีบทักหาครอบครัว เพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้องที่เรารู้จัก รวมไปถึงพี่สร้อยพี่สอน เพราะว่าก่อนประกาศผลหนึ่งวันเนี่ย พี่สร้อยพี่สอนเขาก็จะทักมาให้กำลังใจเราในไลน์ มันก็ทำให้พี่รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวด้วยอะ พี่ๆเขาก็คอยลุ้นคอยให้กำลังใจเรา เป็นอีกช่วงเวลานึงที่น่าประทับใจแล้วก็จะเก็บเป็นความทรงจำค่ะ ถ้าให้เล่าถึงความประทับใจที่มีต่อพี่สร้อยพี่สอนก็คือมีมานานแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทักไลน์พี่ๆเขาไปเลย พี่เขาพูดดีมาก แล้วก็คอยถามอยู่ตลอดว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว เพื่อที่จะหาคำแนะนำแล้วก็คอร์สที่เหมาะสมที่สุดให้กับเรา จนมาถึงคอร์ส interview พี่เขาก็ไม่ดุกลับกันพี่เขายังตั้งใจฟังเราเพื่อหาข้อบกพร่องหรือว่าข้อที่ควรปรับปรุง เพื่อให้กลายเป็น the best version of you นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลาพิเศษที่พี่ๆเขาให้กำลังใจพี่ ไม่ว่าจะเป็นก่อนสอบสัมภาษณ์หรือว่าก่อนประกาศผล หนูก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่อยู่เคียงข้างหนูตั้งแต่ตอนที่หนูยังไม่รู้อะไรเลย จนมาถึงตอนประกาศผล ถ้าไม่มีพี่ๆหนูอาจจะมาไม่ถึงจุดนี้ด้วยซ้ำ ขอบคุณที่ทำให้หนูกล้าแล้วก็มั่นใจในตัวเองยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่อยากเรียน BAScii ในอนาคตก็สู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้สอบติดค่ะ สามารถดูรายละเอียดการรับสมัครได้ผ่านทางเว็บไซต์ ซี เอส ไอ ไอ ของจุฬานะคะ ทุกส่วนมีความสำคัญหมดเลยค่ะ อย่างปีพี่เนี่ย คะแนนภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็น Portfolio Interview Aptitude Test Assessment Test อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะคะทุกคน แต่ก็อย่าลืมว่าเพิ่งจะสอบเข้ามหาลัยเป็นครั้งแรก บางคนอาจจะเครียด แต่พี่อยากให้รู้ว่าทุกๆคนเนี่ยมีคนรอบตัวทั้งเพื่อน ครอบครัว คนรัก คุณครูในสถาบัน หรือว่าคุณครูนอกสถาบันอย่างพี่สร้อยพี่สอนอยู่เคียงข้าง เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ปรึกษาพวกเขาได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกแย่บ้างหรือว่าเครียดบ้าง แต่ว่า the sun will rise and we will try again ค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะทุกคน